สำหรับวิธีการที่ป้องกันปลั๊กโดนกระชากก่อนที่จะประกอบปลั๊ก ทำแบบนี้เลยครับ ใช้สายไฟที่ เราจะต่อกับปลั๊กตัวผู้ มาผูกทำเป็นบ่วง ลักษณะแบบนี้ โดยให้มีบ่วง แบบนี้นะครับ และสอดสายไฟเข้าไปในบ่วง ทั้งสองเส้น เมื่อเราสอดสายไฟเข้าไปบ่วงแล้ว เราก็ทำการดึง รัดตึง ให้บ่วงนั้นเล็กลง เมื่อทำเป็นบ่วงแล้วเรานำปลั๊ก เข้ามาต่อ ให้เข้าไป อยู่ใน ตัวเสียบของเต้า ตัวผู้ โดย หมุนให้แน่น เมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยห่วงที่เราผูกก็อยู่อยู่ ในร่องของตัวปลั๊ก เพียงเท่านี้ครับ ก็จะทำให้ตัวปลั๊ก ลดแรงกระชาก ลดการหลุดของสายไฟได้ ง่ายๆครับสำหรับวิธีนี้ท่านที่ชอบยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้งานสวัสดีครับ